ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Honda CRV คันนี้เป็นเจเนอเรชันที่ 1 ปี 2000 ครับ เป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดง เกียร์ออโต้เดิมทั้งหมดไม่เคยติดแก๊ส ข้อมูลและรูปภาพเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้เลยนะครับ รถอยู่ปากเกร็ดนนทบุรี สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลและรูปภาพเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว